สวัสดีค่ะ ดิฉันทองใบหมอสมาน เป็นหมอดินตำบลหนองจิก แล้วก็เป็นผู้นำหมู่บ้านด้วย เนื่องจากในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม และได้รับโครงการปรับเปลี่ยนในฐานะที่ตัวเองเป็นหมอดินตำบล และก็ได้ประสานกับทาง กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดมหาสารคาม ทำโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่ไม่เหมาะสม พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมด 12 ไร่ 3 งาน ที่เข้าร่วมโครงการ ก็ เข้าร่วมทั้งหมด แต่จุดที่เราปรับเปลี่ยนก็มีด้านนี้ แล้วก็ล่องอีกด้านหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เราได้ผลประโยชน์ หลังจากที่ตรงนี้จริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ย เป็นทำนาก็ไม่ได้เป็นป่ารก แล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จในการทำนาหรือทำไร่ แล้วก็มาปรับเป็นขุดร่องเพื่อหนึ่งทำการเกษตร เพราะเราทำการเกษตรแบบผสมผสาน การที่เราขุดร่องเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยหนึ่งได้ประโยชน์ อะไรบ้าง หนึ่งได้กักเก็บน้ำสองณปัจจุบันเนี่ยที่เป็นพื้นที่แล้งซ้ำซากเนี่ยแต่เราจะไม่แล้งในกลุ่มของที่ปรับเปลี่ยนทั้งหมด เพราะได้ใช้น้ำจากร่องน้ำที่เรากักเก็บไว้ มา เชื่อมกับบ่อน้ำหรือส่วนที่บ่อจิ๋วที่เราทำไว้ก็ได้รับผลประโยชน์ มีการขายพืชผักได้ตลอด มีตลาดโอท็อป มีตลาดชุมชนที่สามารถขับเคลื่อนและมีรายได้อย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับ แปลงของ นางเบญจวรรณดวงพนาครับ ได้ เขาร่วมโครงการของ อัน พัฒนาที่ดินของเขานี่ตาพศ63ครับ กะจี้กะแห้งแล้งครับ เดี๋ยวนี้มีคลองมีน้ำมีป่ามี ทุกชนิดอยู่สมบูรณ์ดีขึ้นมาครับรายได้ก็ขึ้นมาอยู่ครับ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี่ก็มีปล่อยป่าแน่ มีกล้วยแน่มีกะหน่อไม้แน่ครับที่สมบูรณ์แบบอยู่พอสมควร เพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนหน่อไม้ก็เกิดดีอยู่ครับช่วงนี้ก็ได้ เพราะว่ากล้วยก็เกิดดีขึ้นกัน กล้วยนี่สิเป็น รู้สึกว่าเพิ่นมาซื้ออยู่สวนเพิ่นก็ให้เชี่ยละ300กว่าบาทพุ่นละครับเขาเจ้าก็มารับเอาเต็มที่เลยครับเพราะว่ามีหยังแน่เพิ่นก็มารับเอาจังซี่นะครับ ก็ปลูกผักแน่ปลูกผักขาแน่มีส่วนต่างๆก็คือ พวก เฮ็ดปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเข้าแบบได้ดินดีงามดีของได้มาจากข้อมูลจากหน่วยงานของ กรมพัฒนาที่ดินเฮานี่แหละครับเพราะว่าเพิ่นก็ให้ความรู้เยอะแยะอยู่พอสมควร
สวัสดีครับพี่น้อง ทุกคนทุกคนครับผมนายไพศาลสมบูรณ์ครับ เป็นประชากร บ้านวังไม้ ตำบลวังไม้หมู่ที่6ครับ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม และก็ได้เข้าร่วมโครงการ ไปของ พื้นที่ที่บ่เหมาะสมในการเพาะปลูกนะครับ ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ เป็นร่องที่อ้อมพื้นที่หน้าเนื้อที่ทั้งหมดนี่8 ไร่นะครับแต่ว่าผมขุดร่องอ้อมเบิด วันนี้ก็ หลังจากที่ผมขุดแล้วก็ ใน ข้างในร่องนี่มันจะเป็นพื้นไร่นานะครับการทำนาของเขา ก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างร่องข้างยังที่ผมเป็นคู่ประมาณ2 หรือ 3 เมตรนี่นะครับผมก็ปลูกนั่นปลูกนี่เพราะปรับปรุงให้มันดีขึ้นคือในการเข้าร่วมโครงการแล้ว มันก็จะได้รับผลดีขึ้นก็เข้าที่ตอนก่อนเข้าเห็ดนะครับ มีการปลูกกล้วยปลูกหยางอ้อมไปเลี้ยงในร่องก็คือเอาปูปลามาปล่อยนะครับ ได้อยู่ได้กินหน้าก็ เขาก็ได้กินคือเขาครับ ก็ที่ได้หลายก็ ที่เขาบ่ทันได้เฮ็ดนะครับเขาในเขาของเขาเฮาเนี่ยครับ แล้วก็เขาอยากปลูกผักปลูกมีคือผักเขาก็มีครับ คือน้ำเขาบ่ขาดใส่ครับเขาที่มีน้ำใส่ตลอดปี ในการแล้วก็พวกอาหารการกินคือมีเขามีปลามีผักอหย่างกัน คือบ่ต้องสิได้ซื้อหยังหลายนะครับ เขาสิได้ซื้อแค่ สิ่งที่เขาบ่มีในการเข้าร่วมโครงการนี้ผมคิดว่าดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมวิทูลเทกองอยู่บ้านวังประโดหมู่7บ้านเลขที่188ครับ ผมก็ได้เข้าร่วมโครงการปี 2563 เข้าร่วมโครงการขุดคลองใส่ไก่รอบนา ก็ได้ผลดีหรอกครับ ปลูกไม้ปลูกหยังก็กำลังสิใหญ่กำลังได้ผล ปลูกมะม่วงก็เป็นไว้แล้วปลาก็หลาย บ่อึดอยู่อึดกินหรอกครับ